ครับ สวัสดีครับ ผมก็ตั๋งชาแนลครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ เงื่อนห้างมาหกเลย กุ๊ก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  ตาเรียน ไก่ไก่ ไก่ไปใส่ กุ๊ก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  ไก่ป่าครับไก่ป่า อยู่ในป่า อย่าตีกัน มันจะลงคลิปบ่ได้ กุ๊ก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 อยู่ในป่าผมว่า ป่าดงดิบ มีอะไร ข้ามตะคุมันบ่เปลืองจั่งใดเดี๋ยว อย่าตีกัน อืมข้ามตะคุ ประมาณ สามโลสี่โล มื้อละ โอ้ยคาบละ เลี้ยงไก่ป่าครับไก่ป่า วุ่นวายขนาดนี้มื้อเช้า นี่ปล่อย ปล่อยออกมาเลย ให้มันออกมาตั้งนอกเนี่ย ซุ่มอยู่ในคอกมันก็หลายเติบ ไม่ไปหายกัน แกไก่ซื่อๆก็เปิดสร้างรายได้บ่ได้ YouTube ก็ได้ เอาไปย่า